เป็นตาหัวพาโล โฮโอโฮโอย เบิ่งโต มาดำปี ฮอดบ่มีแนวให้ หัวใจ ได้คือโต
เฮ้ย
เอามันออกไปไหมเอามาหลอด
เอามันออกไปเดี๋ยวนี้
จากเวียงนอพอพาหัวใจ จ้องหนาวให้หัน เข้าเจ้างอภัย
ละเพียง เห็นหน้าหน้าไทย ใจสังคิดนอหวนหา ละคือเคยเจอกันมาแต่พบได้ กันนอนอ
รถจะน่าอย่าไปยิ้มใส่มันลูกละ
เฮ้ย หาเอ้ย
เราจะน่าเอาตาจ้อง
ออกไป
มองดู เจ้างอป่า
เฮ้ย
เอาออกไปแม่เอามา
มึงนะมึงนะ
โอ้โห ละสาธุแม่ ละคันเคยห่วมกันมา บุญพลามาจองเงา ให้หันเข้า ดอกใส่กัน เออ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 
เฮ้ยมามึงเอ้ย
มันบ่ให้เกียรติเขาเลย
ไม่เกลียดกูติ
ให้ตางามน้องนั้น มองอ่านดอกลงไป และเห็นตัวจริงภายใน โอ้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  บ่าวพี่ชายน้อคน นี้
อย่าไปยิ้มใส่มันลูกหลานรถจะน่าถอยมาหาพ่อกับแม่นี่
โอ้ย ถอยออกไปเลย เอามารถ
แล้วพอปานมีแนวโน้ม ดึงใจบ่ได้ห่าง แล้วแม่เอ๋ยแม่ ในรูปเงาแม่ลาง เลืองเหลื่อมแม่นดังทอง
ถอยออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่ดังท้อง
ละคำเอ่ยคำ บุญได้มาห่วมน้อง สวรรค์ส่งลงมา
ลจนาคนใครบ่สั่งใจ ให้มันสา
ละส่งจิตไปนอกหาลา
บอกจะได้ให้หยับเข้าไปนะ
รถจะนา ผู้สู่เขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยออกมา
ถอยมาไปลูกหลานรถจะน่า
ถอยออกมา
ของมาไล่ให้
เฮ้ย รถจะนะ
เบา บ่ใส่ใจ สิโซใด งออยู่นำกำเวนเมียโอ โอ โอยโอ้ยนอโอ้ยนอนั่นละนาลันนา
รถจะนะ
เอ้า
ฟังมาเถอะเสด็จพี่
มันเห็นมาเห็นแค่บัดเนี่ย
ฟังมันเห็นเสด็จพี่
มึง มึง
บันเดาว่า
รจนา
สี
เสด็จพ่อ
เฮ็ดอย่างลงไปลูก
เอา ไม่เอาบัตร
รจนาเฮ็ดอย่างลงไปลูก
เอา ไม่เอาบัตรเนี่ย
ไปเลือกเดี๋ยวจะได้กัน ไป รจนา ไปเอาพวงมาลัย จากบักเงาะ คืนไม่พอตอนนี้ไปลูกไป
เสด็จพ่อไปคะ เราจะน่าเป็นถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ตัดแล้วขึ้นคำบ่ดอกบ่ได้ดอกไปคะเสด็จพ่อ
ไปเร็วไปขึ้นไป
ลารจนา
ฮะ
เราจะน่าเลือกไปแล้วไปคะเสด็จพ่อ
เลือกแล้วกลับคืนได้โอ้เสด็จพี่
โอ๊ย มึงขึ้นมึงเป็นหยัง แค่มึงเอาขึ้นไม่พอ มันก็จบแล้วไปเอามา
รจนาของไปแล้วรจนาเอาคืนบ่ได้ดอกไปคะเสด็จพ่อ
โอ้ ยไปหักมันแต่ตอนไหนลูกหลานรจนา
จะห่างฟังนั่นเด็เพคะ
ไป มนทา ไปเว้ากับลูกเจ้าเดี๋ยวนี้ไป
ไปน้อง
ก่อนข่อยสิสูนไปไหนก่อนนี่
ค่อยๆเว่านะเพคะเสด็จแม่
ลูกหลานรจนา เป็นหยังคือเหตุแบบนี้ลูกหลา
เสด็จพ่อเจ้าค่ะ
แม่ว่านะ ให้ฟังความแม่ซะเนาะลูกหลาเนาะขั้นหักพ่อหักแม่ต้องฟังความพ่อความแม่ รจนานี่ ไปเอาพวงมาลัยขึ้นมาให้พ่อกับแม่ รจนามักผู้ใด ชอบผู้ใด พ่อกับแม่นี่ สิหาผู้ใหม่มาให้เลือก เอาผู้หล่อๆเอาผู้รวยๆคือเอื่อยเนาะลูกหลานเนาะ
โอ๊ย
มึง
บักผีบ้าเฮ้ย
ลูกหลานรจนา แม่ว่านะให้เจ้านี่ฟังความพ่อความแม่สาวเนาะลูกหลา ความแพงอีแม่เนาะไปเอาขึ้นมาเนาะลูกหลาเนาะ
เสด็จแม่ไหมคะ เราจะน่าเอาขึ้นบนไดอีหลีไหมคะเสด็จแม่
โอ๊ยโอ๊ย
เด็ดแม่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  การที่เขาจะบอกกับเด็กหน่อยนี่นะเด็ดแม่นะ
ไม่หยัง
เขาจะใส่ว่าจ่ารุนแรงบ่ได้ดิเขาต้องอ้อยเอาตัวเอาหยอกเอาตัว
โอ้ยเอาบอลอด
อ้อยเอาอ้อยเอาอ้อยเอาลูกเจ้าของ
โอ้ย
เราจะน่าก็เอามาไล่ขึ้นเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แม่ก็ลืมจุดนี่ไปเอามาดหลอดเอามาดคอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ลืมแม่ลืมเอาไหมเนาะเอามาดหลอดเนาะ
เอาไหมเอาไหม
ลูกหลานรจนา แม่ว่าน่ะ
นั่นเดี๋ยว
ให้ฟังความพ่อความแม่สอนเนาะลูกหลา ภาษาพวงอะไรพวงเดียวนั่นนะลูกหลาสิไปแพงมันเฮ็ดหยัง สิเอาไว้เฮ็ดหยังลูกหลา รจนาหักพ่อหักแม่บ่
เสด็จแม่ไหมคะ แต่ว่าเราจะน่า หักไอ้เงาะไปแล้วไหมคะเสด็จแม่
ไปหักมันแต่ตอนไหนลูกหลารจนา
ไปหักมันแต่ตอนไหน
เอาเอาเอามาเอาแม่แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
เสด็จแม่
แม่ไปเสด็จแม่เสด็จแม่ไปลบ
เสด็จแม่
เปล่าเสด็จแม่ไปเข้าตู้กับเขาไปก่อนเร็ว
มาเอาเสด็จแม่นั่งพักก่อนลูกไป
เสด็จเขา
เอา
เสด็จแม่เจ้าค่ะ
วุ่นวายบ่บ้านี่ฮะ
เสด็จแม่เจ้าค่ะ
แม่เสด็จแม่
เสด็จแม่
ภาษาลูกกับผัวซื้อกับเป็นโรคมันอีกแม่
ไป เอาแม่เขาไปพักผ่อน
โอ้ย
ทางนี้พ่อที่จัดการเอง
ลูกกับผัวจะซื้อกับเป็นล่มแม่
เสด็จแม่
เสด็จแม่เจ้าค่ะ บ่ต้องเลยเราจะนะ
ยังบัด
เจ้าเห็นบ่นะจะเห็นบ่ สิ่งที่เจ้าทำลงไปเสด็จแม่เสียพระทัยซ้ำใดนะฮะ เสียแรง เสียแรงเสด็จพ่อเสด็จแม่เกณฑ์ชายหนุ่มลูกงามมาให้เจ้าเลือกเจ้ากับบ่เลือก
มันก็แม่นแล้วสู้งามๆเจ้าของเรียกเอาเบิดแล้วเนาะ
หัวปาก
ปากปะนะ
แล้วแต่นะ เจ้าไปเลือกเอาหยังนะเจ้าไปเลือกเอาหยัง รูปก็ชั่ว ตัวก็ดำอัปลักษณ์สิ้นดี
ขนาดเจ็บรับปวด
ไม่ มึงเหรอ
แล้วแต่นะ
แน่แน่แน่
พี่น่ะผิดหวังในตัวเจ้าเหลือเกินรจนา
โอ้ยเห็นน้องไปค้ามันเจ็บ
เสด็จพ่อเจ้าค่ะ เวลาวันหนักไปอย่ามากับน้องคนนี้เหรอเจ้าค่ะอับอายอับอายเจ้าค่ะเสด็จพ่ออับอายเจ้าค่ะ
โอ้ย ภาษาน้องกับผัวเสื้อกับอายคนมันนี่แม่
โอ๊ย
รจนา ฟังพอเด้อลูก ตอนนี้เอื้อยอ้ายเขาได้คู่ได้พ้อง มีแต่ผู้จบจบงามงามสมหน้าสมตาลูกเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เด้อลูก รจนา ให้พอขอขอไว้ซะลูก ไปเอาพวงมาลัยจากบักเงาะปลาบักผีบ้าผีบอนั่น ไปเอาขึ้นไม้พอลาไป
เอ อเสด็จพ่อ
อืม
โอ้ยเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
นั่น
พ่อใจเย็นๆไป
กูว่าแล้วตัว
ฮะ
กูว่าแล้วตัว กูว่าแล้วตัว กูว่าแล้วตัว
ไปลูกลาไป
กูว่าแล้วตัว
ไปเอาขึ้นไม่พอ
เสด็จพ่อเราจะเอาขึ้นมาได้อีหลีไหมคะ
ขัดพระทัยเสด็จพ่อได้จังใดเนาะ
รจนา รจนาหักพ่อหักแม่บ่ลูก
อุ้ยกะสิหักตัวเนาะ
ท่านรจนาหักพ่อหักแม่ ให้รจนา เอาพวงมาไล่จากบักผีบ้า
อุ้ยบอกอยู่นี่สิได้พวกมาไล่ได้
แค่เอาพวงมาไล่พวงเดียวได้ลูก เนาะรจนาเนาะ
เสด็จพ่อ รจนายังยืนยันของเขา รจนาหักไอ้งอไปแล้วไหมคะตั้งแต่รจนาเขาเอาขึ้นมาได้
ขึ้นได้ลูกขึ้นได้ มันเสียวอย่างมาเลี้ยงรจนาได้ โตกำดำหมองคนผสมประกอบลูก รจนาเป็นลูกเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ รจนาบ้านพ่อหักแม่ดีบ่ลูกหลา
โอ้ย
ปากนี่แม่
โอ้ยมึงต้องไปใกล้เขาเถอะเนาะ
ลูกไป เอาขึ้นมา
เราจะเอาขึ้นมาได้เลยไหมคะ
โอ้ย
พ่อมาสุกแม่กับไปค่ะ
กูนี่แล้วกันแล้ว
แม่ไล่มันก็คงจะควงเมีย
กูเอาตัวแล้วกันแล้ว
เสด็จพ่อเจ้าค่ะ
ใจเย็นก่อนไปคะ
มึงเสียวคืนมาให้กูบ้า ไปเอาคืนมา
โอ้ยเนาะ
เอาขึ้นมาได้เลยไหมคะ
มึงเป็นอย่างยังเสียวคืนมาไป
ใจเย็นแม่ไปค่ะใจเย็นไปค่ะ
ฮะ ไปเอาคืนมามึงเป็นน้ำแบบนี้ติฮะ
พ่อใจเย็นๆไปค่ะ
เอาลูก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 
นี่เราจะนะ
แขนอยู่พี่ เอาลูก
มึงหักมันหลายมันบ่ กูนี่บ่ไม่คุ้นเลยมันบ่
เสด็จพ่อเจ้าค่ะ
มึงมาไว้แหน่กูเลยมันบ่ ฮะ
โอ้ยแห่งกูหน่อยกูจอย
มึงหักมัน มึงไปตายอยู่กับทำหัวให้ไปหน้านะมัน
เราจะน่าบ่ไปไหมคะเราจะน่าจะอยู่กับพ่อ
ไผล้มไผตาย กูกับพวกมึงนี่ บ่แม่นพ่อแม่นลูกกันอีก
เราจะน่าบ่ไป
ให้มึงไปตายนั่น
เราจะน่าจะอยู่กับพ่อ
อยากอยู่นะพ่อไปเอาพวงมาได้ไหม ไปไหม
โอ้ยเนาะ
เพื่อนมา
พวกอะไรพวกเดียวโอ้ยมันน่าซื้อไหมวะ
มึงเป็นยัง
โอ้ย
ฮะ
พ่อใจเย็นๆไปค่ะ
ตายแล้วกันนี้
พ่ออยู่
แต่แต่
ฮะ
พอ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 
ฮะ
พอมันสิตายใจเย็นพอพอมันสิตาย
ฮะ ไปกู ไป กูห้ามบ่ยาว่าบ่ฟัง มึงออกไปตายนอกพระมหานครของกู ไปเลย กูตายมึงก็บ่ต้องมา
เราจะน่าจะอยู่
บ่ไม่อยากไม่กินมาต้องมาขอกู กูก็มึงท้ากันเมียงกันดิ เวลามัน
เจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ของประดับมีค่า ของอีรถจะนะเอาออกให้หมด ให้มันไปตายกินเกลือกิน หัวกินไห้อยู่ในป่านี่สวนเลวแต่มัน บ่ต้องไปย้ายดีมันเอาออก
เราจะน่าจะอยู่
ไป
เราจะน่าจะอยู่จังไหนไหมคะ
อย่าเห็นปฏิดาไปค่ะอย่าเห็นปฏิดาไปค่ะ
โอ้ย โอ้ย
จงมาเห็นปฏิดาจะอันนี้ไปยัง
มาถอดของมันนะพ่อ ให้มัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
มาต่อไปเลย
เอาไว้ให้น้องแน่
ปฏิดาใจร้าย
ปฏิดา
กรุณามึงคักแล้วเด็กฮะ
ปฏิดา
โอ้ยเบิดละฮะนี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยบ่เหลือแล้ว
หามึงเอ้ย ส่งกูจะไปรับจ้างดำหน้าได้ห้าขวบมันนี่ ถอดออกแม่มันเบิดเอาลูก
ไปบ่บัดนี้
เสด็จพ่อ รจนาสิไปอยู่ใส่เพคะ
จงรักภักดีกันคักเป็นบ่
ไปค่ะ
สูกับไปอยู่น้ำกัน
ตายบ่บัดนี้
เบิดแล้วบ่เหลือแล้วบาดนี่
พี่เนี่ยซอยรจนาบ่ได้ดอก ก็ในเมื่อรจนาน่ะตัดสินใจเอง ไป พี่แม่น้องผู้จงรักภักดี
ว้า
ไปตายอยู่หัวให้ไปหน้าผู้โสไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
พระธิดาพระธิดาเจ็บบ่ไหมคะ
ตายแล้ว โอ้สมเพศเวทนาอะไร
ตานายเนาะ
เออ ปฏิดาเออจังว่าเป็นยังไงเนาะ
เออ
ยังไงไปคะพระธิดา
เนี่ยมันเรียกซ้ำบักเงาะในบ้านนี้เนี่ย
เออ
โอ้ยเรียกผู้ดับผู้ดีคนนี้ก็บ่ปากงามดอก
แม่นยังสิได้ก็เรียกข่อยใครเนี่ยเนาะ
โอ้ยปอบมึงเอ้ย เตะเขาคางเจ้าของดีดีดอกคือ
เตะแล้วเว้ย
ไป พวกมอมสันกะจิ รักสมรักษาพวกนี้รักษาเนี่ยรักษาตัวเด้อพระธิดาเด้อ
เออ
ก่อนสิไป อย่าว่าสั้นว่าซี่เถาะ
ไม่ยัง
ดอกลอยละเศร้าบ่ทันได้ใจเด้
โอ้ย
สั่งไว้
มันบ่เป็นยามสิมาท่วงนี่ไปไป ตามเวทตามกรรม
เจ้าสิไปอีหลีบ่อามาลอน
ก็ไปตัวเนาะ
ผู้เจ้าบ่คิดหอดหมูข่อยเนี่ยบ่
มองไหนเรามองกูคิดฮอดมานี่
แต่ตะกี้เจ้าคือไปลอยเฮ็ดข่อยอยู่
เฮ้ย แม่นอีหลีบ่
จนข่อยมีลูกนั่นน่ะ
แม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยพามึงเอ้ยเท่เดียวมึงก็จำได้เนาะ
โอ้ ว่าอยู่นี่ไปหาเขาอีหลีตี
ไปแล้วเนาะ
มันบ่ได้มีลูก
ไม่ยัง
มันลงพุง
ให้หลายไปข้าพระธิดา
เอาตี
ไอ้งอจ๋า ได้ยินที่เสด็จพ่อเสด็จแม่เลยรจนาออกจากเวียงจากวังบอยงอ แล้วรจนาสิไปอยู่ใส่ละไอ้งอ รจนาว่ามีหมองไปเลยเด้ไอ้งอ
น้องรจนาจ๋า มันบ่เป็นอย่างดอกน้องลารจนา ขอแต่เพียงเจ้ารจนา หักไอ้เงาะด้วยใจ ไอ้เงาะผู้นี้สิพาเจ้าไปอยู่กับหัวไห้ไปหน้า ไปหาขุดเผือกขุดมัน ไปหาปูหาปลากินกันได้น้องลาเนาะ บ่ต้องเสียใจดอกรจนา เสียใจไอ้เงาะโดนดอกลา ไอ้บ่ทิ้งเจ้าไปใส่ดอกน้องลารจนา
มันบ่อายุกับอายุที่แม่มันหลับไปคาในเวียงในวัง เดี๋ยวพวกหม่อมฉันจะออกติดตามนะพระธิดาเองนั่นล่ะเพคะ โอ้ย มาเหลียใจเด้
รจนาน้ำตาน้องนา เมื่อได้ยินคำบัญชาพระบิดาให้ออกจากวัง บ่ต้องการขายคนใช้ชายตระกูลต้อยต่ำ อับอายคนเขาเย้ยอันได้เคยตัวดำซ้ำยังบ้าใบ ลูกบุญบ่ลายบ่ได้แทนคุณเลี้ยงมาขอไปอยู่ไรปลายนา กับสามีที่ใครเกลียดชัง ถึงใจนั้นห่วงพ่อกับแม่แค่ไหนก็ตามวันนี้ขอไปตามกรรมไม่ตายสักวันจะมา แทนคุณ ลูกขอกลับลา ไปกับเงาะป่าสามีผู้ให้ ขออภัยที่ลูกขาดใจ เลือกผัวขี้ลาย ให้พ่อขายหน้าเมื่อฟ้าลิขิต คู่ชีวิตลูกเป็นเงาะป่า มีว่าในวันข้างหน้ากินเบือกแทนป่าลูกลาก็ยอมลูกไปเด้อพ่อลูกขอละเจ้าเด้อแม่ พระคุณของท่านใหญ่แท้แต่ฮักพ่อแม่เถิดทูลบูชา คำว่าสามีเป็นคู่ชีวิตทำบุญร่วมมาลูกขออยู่น้ำงบมาจนกว่าชีวา ลูกยัง ดับสูญ
รจนาจ้า ว่าสิไปจังใดก็ตามสร้าง ไอ้งอป่าพุ่น ก็สิขอดูแลเจ้า จนชีวิตของอ้ายสิหาไม่ดอกรจนา บ่ต้องคิดพ่อแล้วรจนา สักเมื่อนี้ พ่อกับแม่ของรจนาคงสิเข้าใจพ่อ
ลูกขอกลับลา ไปกับเงาะป่าสามีผู้ให้ขออภัยที่ลูกขาดใจ เลือกผัวขี้ลายให้พ่อขายหน้าเมื่อฟ้าลิขิต คู่ชีวิตลูกเป็นเงาะป่า มีว่าในวันข้างหน้ากินเผือกแทนป่าลูกลาก็ยอมลูกไปเด้อ พ่อลูกขอลาเจ้าเด้อแม่พระ คุณของท่านใหญ่แท้แต่หากพ่อแม่เทิดทูนบูชา คำว่าสามีเป็นคู่ชีวิตทำบุญร่วมมา ลูกขออยู่น้ำงอป่าจนกว่าชีวา ลูกยัง ดับสูญ เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ รจนาลาก่อน
จะนะ
หากบุญญาวาสนามี รจนาสิมาตอบบุญแทนคุณเสด็จพ่อเสด็จแม่นะเพคะ รจนาลาก่อน
ไปไหมคะ ไปแต่งเอาสิ่งเอาของ
ผู้ฟังเอ๋ยจากนั้น ท้าวสามนหายพ่อป่านฝูงแข่หาทั้งกินบางอป่า หาทั้งข่าอยู่สู่มือคือเครื่องแขนอยู่บ่เศร้า ส่วนท้าวงอนนั่นละเจ้ามาเน่าอยู่ไปหน้าได้เมียมาเชยชมกว่าสมใจแมง นอนย่างเมียคนโกบ่โสไปเมืองใหม่ลดจะหน้านั่นก็ได้เป็นเมียแก้วอยู่น้ำแท่นอเจ้างอป่าเอ๋ย
น้องรจนาจ๋า
จ้าไอ้เงาะ
ไอ้เงาะนั่น ได้ยินคนเขาซาเขาลือตัวน้องลา
คนเขาซาเขาลือว่าจังใดจ้าไอ้เงาะ
ไทยบ้านไทยเมืองผู้ใดผู้ใดเขาก็ซาว่า รจนานั้น ได้บักเงาะป่าบาใบบ่คู่ควร แล้วน้องรจนานั้น คิดดีแล้วบ่น้องลารจนา จังเอาอายกายกำดำหมองมาเป็นผัวจังสีละน้องลารจนา
ไอ้ ไอ้งอจ๋า ไอ้งอสิไปสนใจคนซาคนลือเฮ็ดหยัง
แม่ละไปค้าปฏิดา
แม่นบ่จ้าแม่นุ่ม
ไปคะ
เว่าอยู่เดี๋ยวนี้นั้น รจนานั้น คิดดีแล้วตีน้องลา
คิดดีละจ้าไอ้งอ
สะอ่อนเนาะ
อย่าตัวไอ้เงาะเด้อ
โรจนาว่าตัวดอกจ้าไอ้เงาะรูปหล่อ
พูดนะ ปากหวานปะนี่ จะกินใจไหนจากไหนเนาะรจนา จนาจ๋า
จ๋า
ไอ้เงาะกับสัญญากับรจน อ้ายงอคนหายไก่กำดำหมองคนนี้ กสิบทีมน้องรจนาไปทางไหนน้องรจนา
รจนาก็คือกันจ้าไอ้เงาะ
คิดดีแล้วบ่น้อน้องรจนาจะมาอยู่ร่วมชายคา กับเงาะป่าบ้าใบ จังอาย
อายอย่ากังวลน้องฮักคนนะที่หัวใจถึงใครจะมองว่าอายผู้ให้น้องเห็นอายเป็นชายรูปงาม
อายต่อยตำดังกาดำไร สักดินา
ไอ้งอคือว่าจังซัน
เจ้าเปรียบหง บนฟ้า
บ่แม่นดอกจ้า
บอกควรคู่กางอป่าจังอาย
อายสิเป็นหยังน้องนั้นเต็มใจยืนข้างกายต่อให้อายเป็นวัวเป็นควายรจนาก็ไม่ รังเกียจ
กระท่อมน้อยๆ
น้อยน้องกะสิอยู่
กินเผือกคือหน
แต่หนูก็ยังบ่ตาย
ู กินข้าวบายเกลื
เสื้อลอดว่าน้องกินได้
อ ลำบากยากให้
เต็มใจในอยู่กับพี่
ว้าวอีหลีบ่ น้องรจนา
ขอสาบานต่อฟ้า ทุกว่าจะเว้ามาจากใจ
อายก็สาบานต่อหน้าธรณียิ่งใหญ่
สาบานยังไง
จะหาเจ้าไปจน ตายจากกัน
โอ้อีหลีเด้อไอ้งอ
น้องรจนาจ๋า
จ้า
ถึงอายที่กายกำดำมองแต่จิตใจของอายนั้น บ่ดำได้น้องลา อายขอสัญญาต่อหน้า แม่ธรณี ต่อหน้าเจ้าว่า อายงอกผู้นี้ สิหักเจ้าไปจนตายน้องลารจนา
รจนากะสิขอหักไอ้เงาะคนเดียวเด้อจ้า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่